ครับ สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆกับครูกิตติเชษฐ์นะครับในเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ม สี่ นะครับสำหรับวันนี้ก็มาถึงตอนที่ สี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็คือ อี พี สี่สิบสอง ในเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดเก้า กนะครับ ในเรื่องอสมการพหุนามตัวแปรเดียวครับ ครับพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญติดตามรับฟังรับชมได้เลยนะครับ ครับเรามาเริ่มต้นแบบฝึกหัดชุดนี้กันที่ข้อหนึ่งเลยนะครับ จงเขียนช่วงต่อไปนี้ในรูปของเซตแบบบอกเงื่อนไข พร้อมทั้งแสดงกราฟของช่วงบนเส้นจำนวนนะครับ ไปดูที่ข้อหนึ่งย่อยหรือ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยนะครับ ปิดลบสามถึงเปิดหนึ่งก็คือช่วงครึ่งเปิดหรือช่วงครึ่งปิดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะมีปิด ทางไหนนะครับ จะปิดทางซ้ายหรือปิดทางขวา หรือจะเปิดทางซ้ายหรือเปิดทางขวานะครับ มีอย่างละอันอย่างนี้เรียกว่าช่วงครึ่งเปิดหรือช่วงครึ่งปิดนั่นเองนะครับ ปิดลบสามถึงเปิดหนึ่งนะครับ ก็หมายถึงเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับลบสามและ x น้อยกว่าหนึ่งนั่นเอง นี่คือเซตแบบบอกเงื่อนไขนะครับ ไปพิจารณากราฟเลยนะครับ มีสองจำนวนใช่ไหมครับ คือลบสามกับหนึ่ง ก็เขียนตามความเป็นจริงนะครับจำนวนน้อยอยู่ทางซ้ายจำนวนมากอยู่ทางขวาใช่ไหมครับ ปิดลบสามก็เป็นจุดทึบนะครับ เปิดหนึ่งนะครับ ก็หมายถึง x น้อยกว่าหนึ่งนั่นเองนะครับ จากนั้นเชื่อมด้วยเส้นกราฟทั้งสองจุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้กราฟ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสามและ x น้อยกว่าหนึ่งชัดเจนนะครับ ไปพิจารณาต่อข้อสองย่อยหรือข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ เปิดลบสองถึง เปิดอนันต์ทางขวานะครับ ก็คือช่วงเปิดอนันต์นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอนันต์ทางซ้ายหรือทางขวาก็เป็นช่วงเปิดอนันต์นะครับ ทีนี้ถ้าเปิดอนันต์ทางซ้ายมันจะมีเครื่องหมายลบนั่นเองนะครับ ลบแปลว่าเปิดอนันต์ทางซ้ายนะครับ ไปพิจารณานะครับ เปิดลบสองถึงเปิดอนันต์ทางขวาหมายถึงเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าลบสองนั่นเองนะครับในกรณีนี้มีค่าที่สนใจคือลบสองตัวเดียว แต่เราก็ต้องใส่จำนวนที่มากกว่าสองและจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนที่มากกว่าลบสองและน้อยกว่าลบสองด้วยทางซ้ายและขวานั่นเองนะครับ ทางซ้ายก็คือจำนวนที่น้อยกว่าลบสองก็คือลบสามทางขวาของลบสองก็คือจำนวนที่มากกว่าลบสองก็คือลบหนึ่งนั่นเองชัดเจนนะครับ เปิดลบสองนะครับ ทีนี้ไปดูเงื่อนไขนะครับเขาบอกว่า x มากกว่าลบสองกราฟก็จะวิ่งออกจากจุดเปิดลบสองไปทางขวานั่นเองชัดเจนนะครับ กราฟนี้จึงเรียกว่า x มากกว่าลบสองนั่นเองชัดเจนนะครับ ครับไปต่อกันที่ข้อสามย่อยนะครับ ปิดสี่ถึงปิดเจ็ดอย่างนี้เราเรียกว่าช่วงปิดนั่นเองนะครับคือมันปิดทั้งซ้ายและขวานี่เรียกว่าช่วงปิดเลยนะครับ ไปดูนะครับปิดสี่ถึงปิดเจ็ดหมายถึงเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับสี่และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนั่นเองนะครับนี่ก็คือเซตแบบบอกเงื่อนไขนะครับไปดูกราฟนะครับเกี่ยวข้องอยู่สองจำนวนใช่ไหมครับคือสี่กับเจ็ดก็วางค่าน้อยทางซ้ายค่ามากไว้ทางขวานะครับสังเกตดูนะครับปิดสี่ก็จะเป็นจุดทึบนะครับปิดเจ็ดก็จะเป็นจุดทึบอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เขียนกราฟได้อย่างนี้นะครับก็หมายถึงเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับสี่และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนั่นเองนะครับต่อไปข้อสี่ย่อยนะครับเปิดลบสามถึงเปิดศูนย์อย่างนี้เปิดทั้งทางซ้ายทางขวาเราเรียกว่าช่วงเปิดนั่นเองนะครับไปดูนะครับเปิดลบสามถึงเปิดศูนย์ก็หมายถึงเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าลบสามและ x น้อยกว่าศูนย์นะครับไปดูกราฟนะครับก็เกี่ยวข้องอยู่สองค่านะครับก็คือลบสามกับศูนย์นั่นเองทีนี้เปิดลบสามก็จะเป็นจุดโป่งนะครับขอเรียกว่าโป่งนะครับแล้วก็เปิดศูนย์ด้วยก็เป็นจุดโป่งนั่นเองนะครับก็แทนด้วยกราฟของ x มากกว่าลบสามและ x น้อยกว่าศูนย์อย่างนี้ชัดเจนนะครับครับมาต่อกันที่ข้อห้าย่อยนะครับเปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดลบสามนะครับก็คือช่วงเปิดอนันต์นั่นเองนะครับเครื่องหมายลบอนันต์ตรงนี้ก็คือทางซ้ายนั่นเองความหมายนะครับวันเปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดลบสามก็หมายถึงเซตของ x ซึ่ง x น้อยกว่าลบสามนั่นเองนี่คือเซตแบบบอกเงื่อนไขนะครับทีนี้ไปพิจารณาการเขียนกราฟนะครับมีค่าเดียวใช่ไหมครับก็คือลบสามเพราะฉะนั้นเราต้องมาร์กทั้งทางซ้ายทางขวาของลบสามด้วยนะครับในกรณีที่มีค่าเดียวนะครับซ้ายมือของลบสามก็คือจำนวนที่น้อยกว่าลบสามก็คือลบสี่ขวามือของลบสามก็คือจำนวนที่มากกว่าลบสามก็คือลบสองนั่นเองนะครับทีนี้จากเงื่อนไขนะครับ x น้อยกว่าลบสามนะครับก็แสดงว่าเป็นจุดเปิดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นกราฟก็จะวิ่งออกไปทางซ้ายนะครับทุกค่าที่น้อยกว่าลบสามนั่นเองก็จะแทนด้วย x น้อยกว่าลบสามอย่างนี้ชัดเจนนะครับต่อไปข้อหกย่อยนะครับปิดหนึ่งถึงอนันต์ทางขวานะครับคือช่วงปิดอนันต์นั่นเองนะครับปิดหนึ่งถึงอนันต์ทางขวาก็หมายถึงเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองตรงนี้ก็มีค่าเดียวใช่ไหมครับที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาร์คทั้งทางซ้ายและทางขวาของค่าที่เราต้องการก็คือหนึ่งนั่นเองซ้ายมือของหนึ่งก็คือศูนย์ขวามือของหนึ่งก็คือสองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นที่อะไรครับปิดหนึ่งก็เป็นจุดทึบนั่นเองจากเงื่อนไขนะครับ x มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นก็จะออกไปทางขวาของจุดทึบนั่นเองกราฟก็หมายถึง x มากหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองชัดเจนนะครับครับต่อไปเลยนะครับข้อที่เจ็ดย่อยนะครับ เปิดลบหนึ่งถึงปิดสี่อย่างนี้มีทั้งเปิดและปิดอย่างนี้เราก็เรียกว่าช่วงครึ่งเปิดหรือช่วงครึ่งปิดนะครับไม่ว่าจะปิดทางซ้ายหรือปิดทางขวานะครับเราก็เรียกช่วงครึ่งเปิดหรือช่วงครึ่งปิดอยู่ดีนั่นเองนะครับเปิดลบหนึ่งถึงปิดสี่ก็หมายถึงเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าลบหนึ่งและ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่นั่นเองไปพิจารณากราฟนะครับมีสองตัวนะครับที่เราต้องการก็คือลบหนึ่งกับสี่เขียนตามความเป็นจริงของเส้นจำนวนเลยนะครับลบหนึ่งอยู่ทางซ้ายสี่ก็อยู่ทางขวาอย่างนี้นะครับ ทีนี้จากเงื่อนไขนะครับที่บอกว่า x มากกว่าลบหนึ่งก็แสดงว่าลบหนึ่งนี้เป็นจุดเปิดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น x น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่ก็จะเป็นจุดปิดนะครับก็จะลากสองจุดนี้เชื่อมกันระหว่างลบหนึ่งกับสี่นั่นเองนะครับเป็นเส้นทึบ ก็เรียกว่ากราฟของ x ซึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับลบ กราฟของ x มากกว่าลบหนึ่งและ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่นั่นเองนะครับชัดเจนนะครับ ครับต่อไปข้อที่แปดนะครับ เปิดอนันต์ทางซ้ายถึงปิดหนึ่งก็คือช่วงปิดอนันต์นั่นเองนะครับ เปิดอนันต์ทางซ้ายถึงปิดหนึ่งก็หมายถึงเซตของ x ซึ่ง x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับตรงนี้ค่าที่เกี่ยวข้องมีหนึ่งค่าเพราะฉะนั้นเราก็จะลงค่าทางซ้ายและทางขวาของค่าที่เกี่ยวข้องนะครับซ้ายมือของหนึ่งก็คือศูนย์นะครับขวามือของหนึ่งก็คือสองนั่นเองชัดเจนนะครับ ตรงนี้ปิดหนึ่งก็จะเป็นจุดทึบที่หนึ่งนะครับทีนี้จากเงื่อนไขที่บอกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งก็จะวิ่งออกจากจุดทึบไปทางซ้ายนั่นเองเส้นกราฟนี้ก็จะเรียกว่า x น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งก็หมายความว่าทุกค่าที่น้อยกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองชัดเจนนะครับ ครับต่อไปเลยนะครับเป็นข้อเก้าย่อยนะครับหรือ หนึ่งจุดเก้า นั่นเองเปิดลบสิบถึงเปิดลบแปดอย่างนี้เปิดทั้งทางซ้ายทางขวาก็เรียกว่าช่วงเปิดนั่นเองนะครับเปิดลบสิบถึงเปิดลบแปดก็หมายถึงเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าลบสิบและ x น้อยกว่าลบแปดนั่นเองนะครับไปพิจารณากราฟเลยนะครับมีสองค่าใช่ไหมครับก็วางค่าน้อยทางซ้ายค่ามากไว้ทางขวานะครับลบสิบอยู่ซ้ายลบแปดก็อยู่ขวานั่นเองนะครับ ทีนี้ x มากกว่าลบสิบก็จะเป็นเปิดที่ลบสิบนะครับและ x น้อยกว่าลบแปดใช่ไหมครับก็จะเปิดที่ลบแปดจากนั้นก็จะเชื่อม เส้นทึบระหว่างลบสิบกับลบแปดนั่นเองนี่ก็คือกราฟของ x มากกว่า ลบสิบและ x น้อยกว่าลบแปดนั่นเองชัดเจนนะครับ ต่อไปข้อสิบย่อยนะครับปิด สองจุดห้า ถึงปิดสี่ ปิดทั้งทางซ้ายทางขวา มันก็หมายถึงช่วงปิดนั่นเองนะครับปิด สองจุดห้า ถึงปิดสี่ก็หมายถึงเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับ สองจุดห้า และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่นั่นเองมีค่าที่ต้องการอยู่สองค่าใช่ไหมครับคือ สองจุดห้า กับสี่นั่นเองจากนั้น จากเงื่อนไขที่บอกว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ สองจุดห้า ก็คือปิด สองจุดห้า นั่นเอง และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่ ก็คือปิดที่ สี่ จากนั้นก็เชื่อม สอง จุดนี้ด้วยเส้นทึบนั่นเองนะครับ มันก็หมายถึงค่า x มากกว่าหรือเท่ากับ สองจุดห้า และ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่ นั่นเองครับ นี่ก็คือลักษณะของช่วงปิดนะครับ ครับ ต่อไปเลยนะครับ ไปเริ่มต้นที่ข้อ สอง ใหญ่นะครับ ถ้าเซต A เท่ากับ ช่วงเปิดลบหนึ่งถึงเปิดสองนะครับ และ เซต B เท่ากับ ช่วงปิดศูนย์ถึงปิดสี่ จงเขียนเซตต่อไปนี้ในรูปช่วงนะครับ ครับ เราก็มาพิจารณานะครับ มีค่าที่เกี่ยวข้องคือลบหนึ่ง สอง แล้วก็ศูนย์ สี่ มีอยู่สี่ค่าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสี่ค่านี้มาวางตามความเป็นจริงบนเส้นจำนวนนะครับ ลบหนึ่งก็อยู่ซ้ายสุดตามมาด้วยศูนย์ แล้วก็สอง แล้วก็สี่ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในการเขียนนะครับ ค่าอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้อง ก็อยากจะแนะนำ ให้น้องๆหนูๆว่าไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เราจะพิจารณาค่าที่เกี่ยวข้องในสี่ค่านี้นั่นเองนะครับ ไปพิจารณาเซต A กันก่อนเลยนะครับ ก็คือเปิดลบหนึ่งนะครับ ถึงเปิดสองนะครับ จากนั้นก็จะเชื่อมด้วยเส้นทึบระหว่างลบหนึ่งกับ สอง นั่นเองนะครับ นี่ก็คือเซต A นะครับ ทีนี้ไปพิจารณาเซต B นะครับ เซต B ก็คือปิดศูนย์นะครับ ก็เป็นจุดทึบนะครับจนถึงปิดสี่ก็เป็นทึบที่สี่ ก็เชื่อมระหว่างสองจุดนี้ด้วยเส้นทึบ ก็เรียกว่าเซต B นะครับ คือปิดศูนย์ถึงปิดสี่นั่นเอง ชัดเจนนะครับ นั่นก็คือ เซต ที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ ข้อหนึ่งย่อยนะครับ เขาให้หา A union B นั่นเอง คำว่า A union B ก็หมายความว่าเอาทั้งเซต A เอาทั้งเซต B นั่นเองนะครับ ไปพิจารณาในกราฟนะครับ มันจะเอาตั้งแต่เปิดลบหนึ่งนะครับ มาจนถึงปิดศูนย์มาจนถึงปิดสอง แล้วก็ไปจนถึงปิดสี่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะ ได้เส้นทึบเชื่อมระหว่างลบหนึ่งกับสี่เลยนะครับ นี่ก็คือเปิดลบหนึ่งถึงปิดสี่ครับ เป็นเซต A union เซต B นะครับ ก็เท่ากับเปิดลบหนึ่งถึงปิดสี่ครับ คือคำตอบของ A union B นะครับ คราวนี้ไปพิจารณาข้อสองย่อยหรือ สองจุดสอง ครับ A intersect B จากกราฟนะครับ ที่เราเขียนเซต A แต่ตอนแรกคือเปิดลบหนึ่งถึงเปิดสองใช่ไหมครับ และ B ก็คือปิดศูนย์ถึงปิดสี่ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะไปหาส่วนที่ซ้ำกันเข้าว่า intersect เอาส่วนที่ซ้ำกันนะครับ ชัดเจนนะครับ ในข้อหนึ่งนั้น union หมายความว่ารวมเอาทั้งหมด แต่ในข้อสอง intersect หรือ intersection นี้ก็คือเอาส่วนที่ซ้ำกัน ส่วนที่ซ้ำกันก็คืออะไรครับ ก็คือ ปิดที่ศูนย์ใช่ไหมครับ ตรงนี้ไปเรื่อยๆทางขวานะครับ ไปจนถึงใครครับ ถึงจุดสุดท้ายของ A ก็คือเปิดสองนั่นเองใช่ไหมครับ มันก็คือปิดศูนย์ ถึงเปิดสองนั่นเอง แล้วก็เชื่อมด้วยเส้นทึบทั้งสองจุดนี้นะครับ มันก็หมายถึงเซต A intersect B นะครับ ก็ได้คำตอบก็คือ ปิดศูนย์ถึงเปิดสองนั่นเอง ชัดเจนนะครับ ครับคราวนี้ไปดูข้อสามย่อยนะครับหรือ สองจุดสาม ให้หาเซต A ลบ B ก็หมายความว่าไงครับเซต A ลบ B ก็หมายความว่าอยู่ใน A ไม่อยู่ใน B นะครับอยู่ในเซต A ไม่อยู่ในเซต B ไปพิจารณาเนี่ยจากกราฟเลยนะครับ อยู่ใน A นะครับ เราจะเริ่มที่จุดซ้ายสุดเลยนะครับก็คือเปิดลบหนึ่งนั่นเองนะครับอยู่ใน A ออกไปทางขวามาจนถึงจุดอะไรครับจุดศูนย์นี้ต้องเปิดนะครับเพราะว่า ศูนย์อยู่ใน B เราไม่เอาเพราะฉะนั้นก็จะเปิดลบหนึ่งถึงเปิดศูนย์ก็เชื่อมด้วยเส้นทึบนะครับก็หมายถึงเซต A ลบ B นั่นเองชัดเจนนะครับคำตอบก็คือเปิดลบหนึ่งถึง เปิดศูนย์นั่นเองคือคำตอบของ A ลบ B ครับ ไปพิจารณาข้อสี่ย่อยครับคราวนี้เป็น B ลบ A บ้างนะครับคำว่า B ลบ A ก็คือเซต ที่อยู่ใน B ไม่อยู่ใน A เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูจุดริมของ B ทางขวาสุดเลยนะครับก็คือปิดเลยครับ เริ่มต้นที่ ด้านในก่อนก็ได้นะครับก็คือที่จุดสองนั้นจะพบว่าสองเป็นอะไรครับ อยู่ใน B นะครับอยู่ใน A ไหมครับไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะปิดที่สองนะครับไปจนถึง ปิดสี่นั่นเองชัดเจนนะครับจากนั้นเชื่อมด้วยเส้นทึบนะครับ ก็คือเซตของ B ลบ A นะครับอยู่ใน B ไม่อยู่ใน A อีกที่ทวนอีกทีนึงนะครับ จะพบว่าสองอยู่ใน B ไม่อยู่ใน A นะครับก็จะปิดสองถึงปิดสี่นะครับชัดเจนนะครับ ก็เป็นคำตอบของ B ลบ A นะครับคือปิดสองถึงปิดสี่ชัดเจนนะครับ ครับเรายังอยู่ในข้อสองใหญ่อยู่นะครับ จากที่กำหนดไว้นะครับเซต A คือเปิดลบหนึ่งถึงเปิดสองและเซต B ก็คือปิดศูนย์ถึงปิดสี่เราก็มาแสดงดังกราฟนะครับเพื่อที่จะหาข้อต่อไปคือข้อห้าย่อยนะครับหรือ สองจุดห้า นั่นเองนะครับก็คือจะไปหาสมาชิกของ A prime นั่นเองนะครับในการหา A prime เราก็จะไปพิจารณาที่จุดริมของ A นะครับจุดริมทางซ้ายนะครับปรากฏว่าลบหนึ่งนี้ไม่อยู่ใน A เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาก็เป็นจุดทึบไว้นะครับทีนี้ถ้าหากจากจุดนี้ออกไปทางขวามันจะอยู่ในส่วนของ A เพราะฉะนั้นเราจะ เอาในส่วนที่ไม่อยู่ใน A มันก็จะ ออกไปทางซ้ายนะครับกราฟจะออกทางซ้ายของค่าลบหนึ่งนั่นเองชัดเจนนะครับนี่ก็คือ A prime ในส่วนแรกนะครับก็ปิดลบหนึ่งไปทางซ้ายจนถึงอนันต์ทางซ้ายนั่นเองชัดเจนนะครับ ต่อไปนะครับไปดูจุดริมทางขวาของเซต A นะครับพบว่าสองไม่อยู่ใน A เพราะฉะนั้นเราก็จะทึบที่จุดสองนะครับเพราะจุดทึบสองนี่หมายความว่าเป็น A prime นั่นเองสองไม่อยู่ใน A เพราะฉะนั้นถ้าหากมันไปทางขวา ก็คือไม่อยู่ใน A ถ้าไปทางซ้ายจะอยู่ใน A มันก็ก็จะวิ่งออกไปทางขวาครับเพราะฉะนั้นมันก็ได้ A prime ในส่วนที่สองก็คือปิดสองไปถึงอนันต์ทางขวานั่นเอง จะพบว่ากราฟของ A prime นี้มันขาดช่วงก็จะเชื่อมด้วยคำว่า union นั่นเอง ในส่วนแรกนะครับทางซ้ายมือก็คือเปิดอนันต์ทางซ้ายถึงปิดลบหนึ่ง ยูเนียน กับกราฟทางขวาก็คือปิดสองถึงอนันต์ทางขวานั่นเองชัดเจนนะครับ ครับต่อไปข้อหกนะครับหรือหกย่อยก็คือ สองจุดหกนั่นจะไปหา B prime สมาชิกที่ไม่อยู่ใน B นั่นเองไปดูเส้นกราฟของ B นะครับเราจะพบว่าริม ซ้ายสุดคือศูนย์นะครับอยู่ใน B เพราะฉะนั้นเราไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นศูนย์ตรงนี้เป็นจุดเปิดของ A B prime นะครับถ้าวิ่งไปทางขวาจะอยู่ในส่วนของ B เพราะฉะนั้นกราฟจะวิ่งไปทางซ้ายนะครับก็จะได้ B prime ในส่วนแรกนะครับนั่นก็คือ ออกจากศูนย์นะครับเปิดศูนย์ไปทางซ้ายก็เรียกว่า เปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดศูนย์นั่นเองนี่กราฟส่วนแรกของ B prime นะครับไปดูจุดทางขวาของ B นะครับก็คือสี่ สี่ อยู่ใน B เพราะฉะนั้นเราไม่เอาเพราะฉะนั้น A B prime ก็จะเปิดสี่แล้วก็วิ่งไปทางขวามือของสี่นะครับก็คือ B prime นั่นเองเพราะฉะนั้น B prime ในส่วนที่สองนี้ก็จะเปิดสี่ถึงอนันต์ทางขวาชัดเจนนะครับกราฟของ B prime มันขาดช่วงก็จะเชื่อมด้วยคำว่า union เพราะฉะนั้นก็จะได้เปิดอนันต์ทางซ้ายถึงเปิดศูนย์นะครับในช่วงแรก union กับเปิดสี่ถึงอนันต์ทางขวาชัดเจนนะครับ ครับเรามาต่อกันที่ข้อสามใหญ่นะครับถ้าเซต A เท่ากับเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับสองและ x น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าและเซต B เท่ากับเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าลบหนึ่งและ x น้อยกว่าสาม และเซต C เท่ากับเซตของ x ซึ่ง x มากกว่าหนึ่งและ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่จงหาเซตต่อไปนี้นะครับในการหาเซตใดๆแล้วแต่นะครับเราต้องมาปรับเซต A เซต B เซต C เป็นช่วงก่อนนะครับเพราะเซต A ก็จะได้ปิดสองถึงปิดห้านะครับเซต C ก็จะได้เปิดลบหนึ่งถึงเปิดสามนั่นเองนะครับเซต C ก็จะได้เปิดหนึ่งถึงปิดสี่ชัดเจนนะครับจากนั้นเราจะนำช่วงของเซต A เซต B เซต C มาเขียนเป็นกราฟนะครับโดยนำค่าริม แต่ละเซตนะครับทั้งหกค่ามาเขียนกราฟนะครับ เริ่มต้นด้วยลบหนึ่งที่อยู่ใน B นะครับมีหนึ่งอยู่ใน C มีสองอยู่ใน A มีสามอยู่ใน B และมีสี่อยู่ใน C และมีห้าอยู่ใน A อย่างนี้นะครับเริ่มที่เซต A นะครับปิดสองถึงปิดห้านะครับจากนั้นเชื่อมด้วยเส้นกราฟทึบนะครับ ได้เซต A แล้วนะครับต่อไปเซต B นะครับเปิดลบหนึ่งถึงเปิดสามนะครับเส้นด้วยกราฟเชื่อมด้วยเส้นกราฟนะครับหมายถึงเซต B นะครับเปิดลบหนึ่งถึงเปิดสามต่อไปเซต C ครับเปิดหนึ่งถึงปิดสี่นะครับเชื่อมด้วยเส้นกราฟนะครับก็ได้ เซต C ออกมาแล้วจากนั้นเราไปพิจารณาหาเซตที่โจทย์ต้องการเลยนะครับ ครับจากกราฟที่ได้เรามาพิจารณาคำตอบข้อหนึ่งย่อยนะครับหา B union C คำว่า B union C หมายความว่าอยู่ใน B ก็เอาอยู่ใน C ก็เอานั่นเองรวมหมดนั่นเอง ไปพิจารณาเส้นกราฟของ B กับเส้นกราฟของ C นะครับเริ่มต้น ทางซ้ายมือที่ลบหนึ่งนะครับเป็นจุดเปิดนะครับทางซ้ายนะครับ วิ่งมาเรื่อยๆทางขวานะครับจนถึง หนึ่ง หนึ่ง มันอยู่ใน B อยู่นะครับก็ทึบไปเลยนะครับไปจนถึง B จุดริมทางขวาคือเปิดสามแต่ก็อยู่สามอยู่ใน C ก็ถือว่าเอาด้วยก็วิ่งไปจนถึงปิดสี่นั่นเองก็จากนั้นก็เชื่อมด้วยเส้นทึบตรงนี้ก็ได้เซต B อยู่ในเซต C เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือ ช่วงเปิด ลบหนึ่งถึงปิดสี่นั่นเองคือคำตอบของเซต B union C ต่อไปพิจารณาข้อสองย่อยนะครับคือเซต A intersect C A intersect C ก็คือไปดูกราฟ A กับเซต C ที่ซ้ำกันครับ intersect ก็คือเซตที่ซ้ำกันนั่นเองส่วนที่ซ้ำกันก็จะเริ่มต้นที่จุดทึบสองนะครับปิดสองนั่นเองนะครับ ไปจนถึงจุดไหนครับที่ A กับ C ครับ ก็จะถึงจุดทึบหรือจุดปิดสี่นั่นเองก็คือปิดสองถึงปิดสี่ก็เชื่อมเชื่อมด้วยเส้นทึบนะครับ ก็หมายถึงเซต A intersect กับเซต C นะครับปิดสองถึงปิดสี่เป็นคำตอบ ของเซต A intersect C ครับ ต่อไปข้อสามครับ สามย่อยนะครับของ เซต A union B union C ครับเอาหมดเลยนะครับทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C นะครับเพราะฉะนั้นริมสุดเลยของเซตสามเซตนี้อยู่ที่จุดไหนครับอยู่ที่จุดเปิดลบหนึ่งนะครับมาเรื่อยๆจนถึงไหนครับ ปิดห้าเลยนะครับจากนั้นก็เชื่อม ทั้งสองเส้น ทั้งสองจุดนะครับก็คือเปิดลบหนึ่ง จนถึงปิดห้านั่นเองนะครับเป็น คำตอบของเซต A union B union C นะครับไปพิจารณาข้อสี่ย่อยนะครับคราวนี้ A intersect B intersect C ก็คือส่วนที่ซ้ำกันทั้งหมดเลยนะครับ A กับ B C A B C ที่ซ้ำกันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจุดซ้ายสุดนะครับที่ซ้ำกันก็อยู่ที่ปิดสองนะครับไปถึงขวานะครับที่อยู่ในสุดก็คืออะไรครับเปิดสามเห็นไหมครับ B เป็นจุดเปิดก็เอา B เป็นตัวยืนเปิดนะฮะถึงแม้ว่า C สาม A จะมีสามแต่ B ไม่มีสามนั่นเองก็ต้องเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ปิดสองถึงเปิดสามนั่นเองคือเซต A intersect B intersect C นะครับ สรุปนะครับปิดสองถึงเปิดสามเป็นคำตอบของข้อสี่ คือ A intersect B intersect C ครับ ครับไปพิจารณากันต่อนะครับในข้อที่ห้านะครับ ห้าย่อยนะครับของ กราฟ A B C ที่กำหนดไว้นะครับไปหา A prime intersect B นะครับ A prime intersect B ตรงนี้ถ้าเราสลับที่เป็น B intersect A prime ก็ได้แล้วเราก็เปลี่ยน intersect เป็นผลต่างใช่ไหมครับก็จะได้ B ลบ A นั่นเองก็ได้นะครับ หรือเราจะบอกว่าส่วนที่ไม่อยู่ใน A ที่ไปซ้ำกับ B ไม่อยู่ใน A ไปซ้ำกับ B นะครับ ก็จะเริ่มต้นที่เปิดลบหนึ่งนะครับ ถึงเปิดสองนะครับ คือส่วนที่ไม่อยู่ใน A แม้สองไม่อยู่ใน A นะครับ ต้องเปิดนะครับ เพราะสองนี่มันอยู่ใน A เราไม่เอานะครับ ก็เปิดสองก็เชื่อมด้วยจุดเส้นทึบทั้งสองจุดนี้นะครับ ก็คือ A prime intersect กับ B ซึ่งมันจะมีความหมายเหมือนกับ B ลบ A ก็อันเดียวกันเห็นไหมครับ อยู่ใน B ไม่อยู่ใน A ก็ความหมายเดียวกันนะครับ ก็ได้เปิดลบหนึ่งถึงเปิดสองนั่นเองครับ ต่อไปข้อหกนะครับ B prime intersect C ตรงนี้เราจะสลับที่เป็น C intersect B prime ก็ได้ ก็หมายถึง C ลบ B ก็ได้นะครับ หรือเราจะหาตรงๆเลยนะครับ ไปดูส่วนที่ B prime B prime ก็คือไม่อยู่ใน B ซ้ำกับ C นั่นเอง intersect คือซ้ำกันกับ C นั่นเองนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ปิดสามนะครับ เพราะว่าสามนี้ไม่อยู่ใน B ก็คือตรงกับ B prime ไปเรื่อยๆทางขวาจะถึงปิดสี่นะครับของ C นั่นเอง ก็เชื่อมด้วยเส้นทึบทั้งสองจุดนี้ก็จะได้คำตอบของเซต B prime intersect C นะครับ คือปิดสามถึงปิดสี่นั่นเองชัดเจนนะครับ ครับ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ A union B intersect C ตรงนี้เราต้องไปหา A union B ก่อนนะครับ เพราะเขาให้วงเล็บ A union B ไว้ก่อน หมายความว่า A กับ B เอามารวมกันเลยนะครับ แล้วไป intersect กับ C นั่นเอง เราอาจจะพิจารณารวมเลยก็ได้นะครับ ก็หมายความว่า A กับ B นี้เอาหมด แล้วก็ไปหาส่วนที่ซ้ำกับ C นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจุดแรกนะครับที่ซ้ำก็คือใครครับ เปิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งไม่อยู่ใน C ก็ต้องเปิดหนึ่งไว้นะครับ วิ่งมาเรื่อยๆครับ จนถึงใครครับ ปิดสี่นะครับ เพราะเส้น B กับเส้น A นี่มาต่อกันถือว่าเป็นเส้นเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็เชื่อมทั้งสองจุดนะครับ คือเปิดหนึ่งถึงปิดสี่ ก็หมายถึง A union B แล้วก็ไป intersect กับ C นั่นเองคำตอบก็คือเปิดหนึ่งถึงปิดสี่ ชัดเจนนะครับ ข้อที่แปดนะครับ แปดย่อยนะครับ A intersect C union B intersect C ตรงนี้เราก็ไปวิเคราะห์หา A intersect C กันก่อนนะครับ ส่วนที่ A กับ C ซ้ำกันครับ ก็เริ่มต้นที่ปิดสองครับ มาจนถึงปิดสี่นะครับ ส่วนที่ C กับ A ซ้ำกันนะครับ ก็เชื่อมด้วยเส้นทึบ ก็จะได้ A intersect C ไว้ก่อนนะครับ คือปิดสอง แล้วก็ปิดสี่ ทีนี้หา B intersect C ครับ B intersect C ครับจากกราฟนะครับ ส่วนที่ B กับ C ซ้ำกันนั่นเองก็เปิดหนึ่งนะครับ เปิดหนึ่งไปจนถึงอะไรครับ ไปถึงเปิดสามชัดเจนนะครับ ตรงนี้ส่วนที่ B กับ C ซ้ำกันดูเส้นกราฟ B กับเส้นกราฟ C นะครับ เชื่อมสองจุดนี้ด้วยเส้นทึบนะครับ มันก็คือเปิดหนึ่งถึงเปิดสามนะครับ จากนั้นนำ A intersect C ไป union กับ B intersect C ก็หมายความว่าเอาหมดนั่นเองทั้งสองเส้นนี้ครับ สองเส้นบนนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ไหนครับ เริ่มตั้งแต่เปิดหนึ่งไปจนถึงปิดสี่นั่นเอง ชัดเจนนะครับ จากสองเส้นนี้เอามาเชื่อมเป็นเส้นเดียวนั่นเอง ครับ นี่ก็คือการกราฟแล้วนำมาหาในรูปแบบของ intersect หรือ union แล้วก็ complement หรือ A prime นั่นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ ครับในวันนี้น้องๆก็คงจะมีประสบการณ์นะครับในการเขียนช่วง และการหาช่วงคำตอบในรูปการกระทำทางเซตนะครับก็ฝากทบทวนบ่อยๆนะครับแล้วเราจะมีความคล่องแคล่วและแม่นยำขึ้นนะครับ ครับและพบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปก็คือตอนที่ สี่สิบสาม นะครับในเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดเก้า ขอไข่ เรื่องอสมการพหุนามตัวแปรเดียวนะครับ ครับก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับ ก็ขอฝากสมาชิกที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในตอนต่อๆไปนะครับเพราะอยู่ในช่วงที่กำลังลงคลิปอย่างต่อเนื่องนะครับก็สามารถคลิกดูเรื่องต่อไปนะครับคือตอนที่ สี่สิบสาม คือ อี พี สี่สิบสาม ในเฉลยแบบฝึกหัด สามจุดเก้า ขอไข่เรื่องอสมการพหุนามตัวแปรเดียวหรือคลิปที่สนใจ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ